สวัสดีครับ พบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีรถเข้าใหม่นะครับ มาให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Toyota C-HR 1.8 Hybrid ตัว High ปี 2019 นะครับ คันนี้ไมล์ 90,000กว่าโล รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมครับ วารันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไมล์เดิมไมล์แท้ ตรวจเช็คตรวจสอบกันได้เลยนะครับ สีขาวมุกหลังคาดำ Black Top ครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2019 ตั้งขายอยู่ในราคา 659,000 บาทเท่านั้นครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ 12,000 บาทนะสำหรับ Toyota C-HR เนี่ยเป็นรถที่มีเอกลักษณ์นะครับ ดีไซน์รูปโฉมนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ในตัวเองนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับ ตัวโลโก้ด้านหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผมตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black ครับ ส่วนไฟคู่หน้าจะเป็นของเดิมจากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับตกแต่งไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวเป็น LED อยู่ในโครมเดียวกันนะครับดวงใสๆแบบนี้นะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง 4 จุดนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมคมชัดโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหลังคาสีดำครับกระจกตาปั๊มโตโยต้าทุกบานนะครับส่วนล้อและยางนะครับคันนี้จะเป็นล้อแม็กปัดหน้าเงา two-tone ขอบ 17 ของเดิมจากโรงงานครับ 215/50 R17 นะฮะส่วนยางคันนี้เป็นยางดันลอปปี 22 กลางปีสัปดาห์ที่ 27 ครับ ได้ดิสเบรก 4 ล้อระบบเบรก ABS ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนโครงสร้างก็เดิมๆครับโช้คเดิมติดตัวรถนะครับผมนะ ตัวกระจกมองข้างครับ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว LED เป็นสีดำเงานะครับ มือเปิด Smart Entry นะภายในจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับผมนะเบาะหนังสีดำสภาพสวยสมบูรณ์น็อตประตูเสาบีไม่มีแกะไม่มีถอดครับ สีเดิมโครงสร้างเดิม ผลิตปี 19.19 ตรงปีนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ เดิมหมดเลยนะครับรถคัดคุณภาพเกรด A โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ครับ Toyota C-HR 1.8 Hybrid ตัว High ปี 2019 นะครับ โทร 0894807362 ผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะครับ ที่บริษัททออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันครับตั้งแต่ 9 โมงเช้าเลยนะครับสำหรับด้านหลังครับเป็นเอกลักษณ์นะครับผมนะ C-HR เนี่ยเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูไฟท้ายนะครับเป็นรูปตัว C นะครับเป็นไฟ Full LED ครับไฟทับทิมด้านล่าง 2 ฝั่งเซ็นเซอร์ท้ายมีให้ 4 จุดนะครับ ก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับผมนะในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรอยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้นะครับ ไฟท้าย LED โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ สปอยเลอร์ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะส่วนด้านหลังก็ฝาท้ายเปิดขึ้นได้แบบนี้นะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผมโครงสร้างก็เดิมๆครับ รอยซีลเดิมรอยเชื่อมเดิมนะครับผมนะรอยซีลเดิมๆรอยเชื่อมเดิมๆนะครับด้านซ้ายด้านขวา นะฝากระโปรงนะครับ ก็อย่างที่แจ้งครับตัวรถเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมนี่บล็อกเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นที่ปั๊มลมยางนะครับ ก็จะไม่มียางอะไหล่แล้ว ส่วนแม่แรงคู่มือมีให้เหมือนเดิมนะครับผมนะ ใครที่สนใจครับ หรือว่าหาอยู่ Toyota C-HR 1.8 Hybrid ตัว High ปี 2019 ครับ 0894807362 ครับอ่ะมาดูด้านในกันต่อเลย ประตูโทนสีดำครับ ด้านข้างตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะ เป็นพลาสติกนะครับ ที่พักแขนจะเป็นหนังกระจก full auto 4บาน มีระบบ central lock ครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าน็อตประตูเสาบีฝั่งคนขับก็เดิมๆเช่นเดียวกันครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์แอร์แบ็ก7ใบรอบตัวรถครับ พวงมาลัยหนัง full multifunction ครับ ล็อกเลนนะครับ Adaptive Cruise Control Cruise Control มีให้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 9683 โลประวัติศูนย์เช็คได้ครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ ส่วนหน้าจอเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นวิทยุ DVD นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอันนี้ก็เป็นของ Toyota ติดมากับตัวรถนะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ และมีโหมดกรองฝุ่น PM 2.5 ให้ครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ เกียร์ออโต้ CVT นะครับเบรกมือไฟฟ้ากันลื่นไถล EV Mode มีให้นะครับส่วนตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังครับ สีดำสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มียับไม่มีฉีกขาดนะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับ เป็นโทนสีดำนะครับ ด้านหลังก็สวยๆเดิมๆแบบนี้เบาะพับได้นะครับเบาะพับได้ช่องเก็บของมีให้นะครับ คุ้งหลังคาสวยๆนะครับอ่ะใครหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota C-HR นะครับคันนี้ก็สวยๆอีกหนึ่งคันเพิ่งเข้าใหม่นะครับ นี่คือสภาพรถสดๆเดิมๆเลยนะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ขัดสีเลยนะครับผมนะก็ดูได้เลยนะ ไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยชนเลยนะครับรถสวยมากครับ สนใจสอบถามได้นะ เดี๋ยวมาดูบอดี้ด้านหน้ากัน มาดูด้านหน้าครับ ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ เป็นเครื่อง 1.8 ลิตรนะครับหรือว่า 1,800 ซีซีนะครับทำงานควบคู่กับตัวระบบไฮบริดนะครับ ระบบไฮบริดเนี่ย warranty ศูนย์ 10 ปีไม่จำกัดเลขไมล์นะก็จะหมดปี 2029 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 5-6 ปีนะครับ ใช้งานกันต่อนะครับเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆเลยนะครับนี่ก็สตาร์ทอยู่นะครับ จะนิ่งและเงียบมากนะครับ เวลาเขาใช้พลังงานไฟฟ้านะครับผมนะห้องเครื่องก็แบบนี้เลยนะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างตัวห้องเครื่องนะ ก็ยังมีคราบนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานปรับทำความสะอาดเก็บงานให้ใหม่นะครับโช้คเดิม โครงสร้างเดิมน็อตด้านในเดิมฝากระโปรงเดิมนะครับ ซ้ายขวาไฟคู่หน้าเดิมคานหน้านะครับของเดิมจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าชัดเจน นะครับผมนี่ซ้ายขวาเดิมหมดนะครับแผงฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์คำเตือนสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับใครที่หาอยู่ครับสำหรับ Toyota C-HR 1.8 Hybrid ตัว High ปี 2019 ครับไมล์ 90,000 รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ครับ ราคา 659,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000นะฮะสนใจโทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับ 0894807362 ครับ ผมไอทออโต้เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ครับ ที่บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะสำหรับวันนี้ครับผมไอทออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ